เรนค่ะ
เรนครับ หนึ่งต่อหนึ่งความหนักใจขึ้นอยู่กับคุณตั๊กสิริพรครับ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ คะแนนสุดท้ายครับ ใครได้คนนั้นคือแชมป์ครับ คุณผู้ชมติดตามครับ
เรนครับ
เรนครับ เรนคือแชมป์คนใหม่ของไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคครับ แก้มมานี่ลูก หนูดีใจไหมหนูมาถึงวินาทีตรงนี้หนูดีใจไหมลูก
ก่อนอื่นก็อยากจะบอกก่อนว่า หนูร้องไห้ไม่ได้ร้องเพราะว่าเสียใจค่ะ ที่หนูร้องไห้เพราะว่า ดีใจแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ หนูไม่คิดมาก่อนว่ามันจะมาถึงวันนี้ได้ การที่หนูแพ้มันไม่ได้ทำให้หนูรู้สึกว่าหนูจะต้องแบบผิดหวังหรือว่าเสียใจเพราะหนูคิดว่าจะชนะไปได้ตลอดอยู่แล้วหนูเตรียมใจไว้ตั้งแต่สมัยแรกแล้วที่หนูมาแล้วหนูก็ดีใจที่ผลการตัดสินได้เป็นไปตามความเป็นจริงค่ะเพราะว่าน้องเขาเก่งมากจริงๆค่ะ หนูต้องขอบคุณคณะ กรรมการด้วยนะคะ ขอขอขอโทษที่หลายๆครั้งหนูอาจจะทำให้คณะกรรมการเขาต้องหนักใจ คือหนูไม่อยากให้หนักใจคือหนูเข้าใจจริงๆค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆนักดนตรีนะคะขอบคุณผู้เข้าแข่งขันทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานนะคะที่ หนูเชื่อว่าเขาเหนื่อยเขาเหนื่อยมากกว่าหนูอีก ใช่ค่ะวันนี้หนูได้ทำได้เต็มที่แล้วที่ แล้วหนูต้องขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆคนเลยที่คอยดูหนูมาตั้งแต่แรกคอยให้กำลังใจหนูมาตั้งแต่แรก อย่างที่หนูบอกทุกๆครั้งว่า เราไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกันแท้ๆแต่เขาแบบยังมีความรักให้หนูความเอ็นดูให้หนูหนูต้องขอบคุณเขามากจริงๆค่ะ ก็ขอบคุณรายการไมค์หมดหนี้ค่ะหนูมาอยู่ตรงนี้รู้สึกว่า หนูได้มาอยู่หนูได้คำแนะนำจากหลายๆท่านทำให้ชีวิตหนูเปลี่ยนไปเลย รายการทำให้ชีวิตหนูเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเลย วันนี้ หนูอาจจะ หมดหน้าที่ในการเป็นแชมป์ แต่ในความฝันของหนูที่หนูอยากจะเป็นศิลปินมันก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ หนูเชื่อว่า หนูจะ จะยัง ไม่หยุดพัฒนาตัวเองแล้วก็ จะทำตามของความฝันของหนูให้มันสำเร็จให้ได้ค่ะหนูก็อยากให้ทุกๆคนคอยเป็นกำลังใจให้ไปเรื่อยๆนะคะ
พวกเราจะเป็นกำลังใจให้แก้มหนูเก่งมากๆนะลูก มันยากนะ คุณจะยืนมาหนึ่งร้อยสมัย
คุณไม่ง่าย
ไม่ง่าย หนูเก่งมากแล้วพวกเราก็จะจำแล้วก็จดจำแก้ม แชมป์ผู้หญิงหนึ่งเดียวของเราที่ยืนระยะมายาวนานเป็นร้อยสมัยถือว่านานที่สุดแล้วก็หนูน่ารักมากๆยอดบริจาคก็มหาศาล นะครับขอให้แก้มได้เป็นศิลปิน วันหนึ่งหนูกลับมาแล้วก็มาตรงนี้มานั่งแบบที่พี่ฝนนั่งเป็นศิลปินหนูเป็นได้แน่นอน ใช่ไหมพวกเราเป็นได้แน่นอน
ใช่ จากวินาทีนี้ไปแก้มจะเริ่มเป็นศิลปินแล้ว ขอให้หนูประสบความสำเร็จ อย่างที่เราตั้งใจ และเชื่อว่าทุกคน พร้อมที่จะให้กำลังใจ ขอให้เป็นเด็กที่น่ารัก เป็นเด็กที่เป็นแบบนี้ที่เราได้เห็นถึงความน่ารักตลอดเวลาที่เราเจอกัน ขอให้ประสบความสำเร็จลูก
ค่ะ
พวกเราทุกคนก็จะขอดูความสำเร็จของหนู ที่นี่ก็คือโรงเรียนที่หนึ่งเหมือนกัน แก้มทำได้ลูกลูกของพ่อเก่งที่สุด ขอให้หนูประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจแล้วก็ขอให้คุณงามความดีที่หนูได้ทำเอาไว้เป็นเครื่องนำทางให้หนูเจอแสงสว่างเจอคนรักและเมตตาแบบนี้ตลอดไป รักนะลูกนะ ลูกสาวของเราเนาะ ลูกสาวของพวกเรา เรารู้เลยว่าเวลาแบบเราก็ไปกอดเขาอ่ะเขาชอบนะแก้มอ่ะ เขาชอบนะเวลาพวกเราเข้าไปกอดเขาเรารู้เลยว่า เขาอบอุ่นมาก อย่างเมื่อวานนี้เราเข้าไปกอดเขาอ่ะแบบเรารู้เลยว่าแก้มอ่ะชอบชอบให้พวกเราไปกอด เหมือนเขาแบบได้รับความอบอุ่นจากผู้ใหญ่จาก เพราะเราแบบ มัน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 เป็นร้อยสมัยอะพี่ลิงมันเลยแบบ เราไม่รู้สึกเหมือนเขาเป็นลูกเราจริงๆอะไรเงี้ยเวลาเราไปกอดเขาอะเราก็มีความสุขมากเลย โอ้โหแบบลูกสาวกูเก่งจังเลยอะไรเงี้ย เลน อันนี้แบบ ไม่รู้พี่คิดไปเองหรือเปล่านะแต่เลนรู้ไหมว่าวันนี้ที่แก้มร้องไห้อะ ไม่รู้นะไม่รู้พี่คิดไปเองป่ะนะแก้มนะพี่รู้สึกว่า แก้มร้องไห้เพราะแก้มไม่ได้เสียใจที่แก้มแพ้ แต่พี่รู้สึกว่าวันเนี้ย โอเคผลออกมาแก้แพ้ก็จริงแต่เขาร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจที่ว่า ตัวเขาทำเต็มที่แล้วแล้วเขามาเจอคู่แข่งที่สมศักดิ์ศรีกับเขา และเขาดีใจตรงที่ว่า เขาได้มีโอกาสแบ่งปันให้กับคนอื่นบ้างเพราะเขามาถึงจุดที่มันเลยที่สิ่งที่เขาต้องการแล้วอะเฮ้ยมันเป็นน้ำตาแห่งความที่บอกเออ ฉันดีใจที่ฉันจะได้แบ่งปันตรงเนี้ยให้กับผู้ที่เขาต้องการโอกาสเหมือนอย่างที่ฉันที่ฉันมาวันแรกอะไรเงี้ย แล้วแก้มพี่ต้าอยากจะบอกแก้มว่า ไม่ได้จบแค่นี้นะ อันนี้ถือว่าลูกซ้อมมาพอสมควรแล้วนะร้อยกว่าสมัย ณจากวันนี้เป็นต้นไปลูกต้องไปเจอกับ เอฟ ซี ลูกต้องไปเจอกับบรรดาแม่แม่พ่อพ่อที่เขา รอชมของจริงจากลูกอยู่อันนี้ลูกไปเผชิญของจริงแล้ว เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วลูกพวกเราเป็นกำลังใจให้ลูกศิลปินคนต่อไปของเมืองไทยนะลูกนะแก้มครับลูกจ้า
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากแล้วครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ลองให้แก้มลองมองย้อนกลับไปดูว่าเราผ่านอะไรมาเยอะมาก ว่าจะเป็นภูเขาลูกใหญ่หรือแม้กระทั่งขวากหนามต่างๆ อาจจะมีเจ็บตัวล้มบ้างแต่สุดท้ายแก้มก็ลุกขึ้นมาได้ตลอด ความฝันที่แก้มหวังที่จะเป็นศิลปินก็ขอให้สมหวังนะครับเป็นกำลังใจให้เสมอครับ
ผมภูมิใจในตัวพี่มากที่พี่ไม่หมดความพยายามแล้วก็ความตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองต่อครับ ก็อยากให้พี่สู้ๆต่อไป ผมเชื่อว่าพี่ทำได้แน่นอนฮะ คือตอนนี้พี่จบจากมหาลัยไมค์หมดหนี้แล้วต่อไปเป็นการฝึกงานแล้วก็ทำงานจริงนะฮะ สู้ต่อไปครับ
เก่งมากเลย นะเก่งจริงๆ สู้ๆนะขอต้อนรับศิลปินคนใหม่นะ
สาวนะลูกนะ ขอประสบความสำเร็จทุกอย่างนะลูก ลูกสาวพ่อ
ให้ประสบความสำเร็จ
มีลูกสาวด้วย
ต่อไป ต้องร้องแล้ว
และนี่คือลูกสาวแห่งชาติของเรานะครับน้องแก้มจากสุโขทัยหนึ่งร้อยสามสมัยไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค สองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบสี่บาทครับ